สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Whispers of Legend อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสู่โลกแห่งเรื่องลี้ลับใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำสายนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นเส้นทางคมนาคม หรือแหล่งประมงสำคัญเท่านั้น แต่ยังเป็นที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับถือศรัทธามาอย่างยาวนานครับ นั่นก็คือพญานาคนั่นเองครับ คุณเคยยืนอยู่ริมฝั่งโขงตอนกลางคืนไหมครับ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูกเลยนะ ทั้งความสงบ ความยิ่งใหญ่ และก็ความลึกลับ เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำนั้นตลอดเวลาครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง ยังคงเป็นที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ พญานาคคือใครทำไมถึงสถิตอยู่ใต้แม่น้ำโขง แล้วตำนานความเชื่อเหล่านี้มีที่มาที่ไปยังไง วันนี้เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับความเชื่อเรื่องพญานาคกันก่อนนะครับ พญานาคเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานปรัมปราที่ปรากฏอยู่ในความเชื่อของหลายอารยธรรม โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงบ้านเราด้วยครับ ลักษณะโดยทั่วไปก็คือ เป็นงูใหญ่มีหงอน มีพละกำลังมหาศาล สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภครับ ส่วนในบริบทของประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคอีสานและบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย พญานาคถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดครับ เชื่อกันว่าเป็นเจ้าแห่งบาดาล ผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา และเป็นผู้ให้น้ำแก่แผ่นดิน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงต่างก็มีความเคารพศรัทธาต่อพญานาคอย่างมากเลยครับ สังเกตได้จากรูปปั้นพญานาคที่เราเห็นตามวัดวาอาราม หรือตามริมแม่น้ำโขงก็จะมีให้เห็นอยู่ทั่วไปเลยครับ แล้วทำไมพญานาคถึงมาอยู่กับแม่น้ำโขงล่ะ เรื่องเล่าส่วนใหญ่จะบอกว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นทางเชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาล หรือเป็นที่ประทับของพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่หลายพระองค์ครับ ซึ่งก็มีทั้งพญานาคตระกูลต่างๆ พญานาคที่รักษาทรัพย์สมบัติ พญานาคที่คุ้มครองผู้คน และพญานาคที่คอยดูแลความสมดุลของธรรมชาติใต้บาดาลครับ เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดและเชื่อมโยงกับพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงอย่างแยกไม่ออกเลยก็คือ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั่นเองครับ คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ลูกไฟสีแดงอมชมพู พุ่งขึ้นมาจากกลางลำน้ำโขงในคืนวันออกพรรษา โดยไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น มาคนเชื่อว่านี่คือพญานาคที่จุดบั้งไฟถวายพุทธบูชาครับ นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาคำอธิบาย แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นว่าเป็นฝีมือของพญานาคจริงๆครับ ผมเองก็เคยไปดูนะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลย นอกจากบั้งไฟพญานาคแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการปรากฏตัวของพญานาคในรูปแบบต่างๆ อีกมากมายครับ เช่น บางคนเคยเห็นเงาตะคุ่มคล้ายงูใหญ่เลื้อยอยู่ในน้ำ หรือบางคนก็ฝันว่าพญานาคมาเข้าฝันเพื่อบอกใบ้โชคลาภหรือเตือนภัยต่างๆ เคยมีข่าวที่ชาวประมงไปเจอเกล็ดพญานาค หรือได้ยินเสียงแปลกๆใต้ผืนน้ำก็มีให้ได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องที่ผมฟังแล้วรู้สึกขนลุกทุกครั้งเลยก็คือ เรื่องที่ว่ากันว่าพญานาคจะปรากฏตัวให้เห็นในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปครับ บางครั้งก็เป็นงูใหญ่ที่มีเกล็ดสวยงาม บางครั้งก็แปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามเดินอยู่บนฝั่ง หรือแม้กระทั่งมาในรูปของลำแสงประหลาดที่พุ่งขึ้นจากน้ำ สิ่งเหล่านี้ล้วนตอกย้ำให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องพญานาคยังคงฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตและความศรัทธาของผู้คนริมโขงอย่างจริง ๆ ครับ ความเชื่อเรื่องพญานาคยังเชื่อมโยงจากพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นด้วยนะครับ เช่น ตำนานที่พญานาคแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขอบวชกับพระพุทธเจ้า แต่เมื่อพระพุทธเจ้าทราบว่าไม่ใช่มนุษย์ จึงขอให้ลาสิกขา และพญานาคก็ขอพรว่า หากใครจะบวชขอให้เรียกขานตนว่านาคก่อน ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าบวชนาคที่เราใช้กันในปัจจุบันนี่แหละครับ นี่แสดงให้เห็นว่าพญานาคไม่ได้เพียงแค่เป็นสัตว์ในตำนาน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเราด้วยครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องพญานาคหรือไม่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ พญานาคได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแม่น้ำโขงไปแล้วครับ และเรื่องราวของพวกท่านก็ยังคงสร้างความน่าเกรงขาม ความศรัทธา และความลึกลับให้กับแม่น้ำสายนี้ไม่เสื่อมคลายเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง เรื่องเล่าจากใต้บาดาลที่ยังคงเป็นปริศนาและสร้างความศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ ฟังแล้วรู้สึกอยากไปสัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำโขงด้วยตัวเองกันเลยใช่ไหมครับสำหรับผมแล้วเรื่องราวเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งของจิตใจคนไทย ที่ผูกพันกับธรรมชาติ และสิ่งเหนือธรรมชาติได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับพญานาค หรือเคยไปร่วมชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคบ้างไหม หรือมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวความเชื่อเหล่านี้บ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ ผมอยากรู้มากๆเลย ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับตำนานน่าค้นหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Whispers of Legend ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ